สวัสดีครับพบกับกาย dekcooking นะครับอยู่กับกายเช่นเคยนะฮะกับครัวอาหารทำง่ายสไตล์เด็กหอครับครั้งที่แล้วพาทำเมนูไก่ย่างหนังกรอบไปนะฮะปรากฏว่า feedback เนี่ยกลับมาคือค่อนข้างที่จะดีมากเลยนะครับหลายคนก็มาทักถามสูตรนู่นนี่นั่นนะฮะยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับมาครั้งนี้เปลี่ยนจากของคาวบ้างนะฮะเป็นขนมกายจะพาทำขนมทำของว่างกันนะฮะเดี๋ยวมาดูวัตถุดิบกันก่อนว่ากายจะพาทำอะไร น่าจะเห็นวางอยู่ข้างๆกายนะฮะเป็นเนี่ยครับมันนะครับมันหลากหลายชนิดเลยนะฮะก็จะมีมันม่วงญี่ปุ่นนะครับมันเหลืองญี่ปุ่นแล้วก็มีมันเทศไทยนะครับซึ่งแน่นอนว่าเมนูอาหารว่างวันนี้ที่จะพาทำเนี่ยเกี่ยวกับมันแน่นอนนะฮะแต่ว่าไม่ใช่เฟรนช์ฟรายนะครับเมนูที่กายจะพาทำวันนี้หลายคนน่าจะคุ้นเคยหรืออาจจะเคยกินนะฮะซึ่งก็คือมันทิพย์นะครับแต่ไม่ใช่มันทิพย์ธรรมดานะฮะถ้ามาถึงครัว dekcooking แล้วนะฮะเป็นอาหารฟิวชั่นแน่นอนกายจะพาทุกคนไปทำมันทิพย์รวมรสนมสดนะครับซึ่งมันทิพย์รวมรสสูตร dekcooking ของเราเนี่ยก็จะเปลี่ยนจากสูตรเดิมนะครับที่ใช้กะทิเราก็จะใช้เป็นนมสดแทนนะฮะมันก็จะหอมละมุนลิ้นมากขึ้นและนอกจากในวันนี้ฮะเราจะมีมันสามชนิดแล้วนะหลายคนก็อาจจะคิดว่าแบบเอ้ยมันต้องมีสามสีใช่ไหมฮะแต่จริงแล้วเราจะมีสี่สีด้วยกันนะครับซึ่งสีที่สี่เนี่ยบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่ special มากครับมันจะเป็นมันทิพย์มัทฉะนะครับมัทฉะชาเขียวนั่นเองแค่ฟังก็สนุกแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะครับกับมันทิพย์รวมรสนมสดนะครับ สำหรับวัตถุดิบทำมันทิพย์รวมรสนมสดนะฮะก็จะมีมันม่วงญี่ปุ่นนะครับมันเหลืองญี่ปุ่นแล้วก็มีมันเทศไทยนะฮะซึ่งทั้งสามชนิดเนี่ยก็อย่างละครึ่งกิโลครับมีผงชาเขียวมัทฉะนะครับมีเกลือหนึ่งช้อนชามีน้ำตาลทรายหนึ่งช้อนชาครับแล้วก็มีผงฟูหนึ่งช้อนชาครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยฮะก็คือนมสดหนึ่งถ้วยเล็กครับ ขั้นตอนแรกนะครับเดี๋ยวเราจะนำมันทั้งสามชนิดเนี่ยไปนึ่งให้สุกก่อนนะครับ นำมันไปนึ่งนะฮะใช้เวลานึ่งประมาณครึ่งชั่วโมงครับ นึ่งมันสุกเรียบร้อยแล้วนะฮะวิธีดูว่ามันที่เรานึ่งเนี่ยสุกหรือเปล่านะครับให้ดูที่แกนกลางด้านในฮะผ่าออกมาดูได้ถ้าตรงในส่วนกลางเนี่ยมันยังขาวเป็นวงอยู่เนี่ยแปลว่ามันยังดิบอยู่นะฮะต้องนำไปนึ่งต่อครับแต่ถ้าอย่างเงี้ยฮะมันสีขาวมันหายไปเนี่ยแปลว่ามันสุกทั่วแล้วครับหลังจากที่นึ่งมันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะขั้นตอนต่อไปเราจะนำมันทั้งหมดเนี่ยไปบดให้ละเอียดนะครับเพื่อที่จะนำไปผสมกับวัตถุดิบต่างๆครับ วิธีการบดมันนะครับถ้าใครมีครกเนี่ยก็สามารถใช้ครกบดมันให้ละเอียดได้นะครับแต่ถ้าใครไม่มีครกเนี่ยก็ใช้มือนี่ฮะในการบดบีบให้มันออกแรงนิดนึงนะฮะเดี๋ยวมันก็จะละเอียดเองครับ ขั้นตอนต่อมาเนี่ยเราก็ใส่วัตถุดิบที่เราเตรียมไว้นะฮะใส่ผสมมันลงไปฮะก็จะมีเกลือน้ำตาลผงฟูแล้วก็นมสดครับ จากนั้นคนวัตถุดิบทั้งหมดให้เข้ากันนะครับ ในส่วนของที่เราจะทำเป็นรสชาเขียวมัทฉะนะครับ ให้นำผงมัทฉะเนี่ยไปผสมน้ำอุ่นเล็กน้อยนะฮะ แล้วก็ละลายให้เข้ากัน จากนั้นนำมาผสมกับมันที่เราบดไว้นะฮะ อันนี้เป็นมันเทศนะครับ ตอนนี้เราก็จะได้มันทั้งหมดสี่สีนะครับ สีสวยงามมากเลยนะฮะ คล้ายไอศครีมเลย เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะเอามันเนี่ยนะฮะไปปั้นเป็นก้อนเพื่อที่จะนำไปย่างไฟอ่อนๆนะครับ วิธีปั้นมันทิพย์นะฮะ ก็เพียงแค่หยิบตัวเนื้อมันออกมาฮะ ประมาณแบบไม่มากนะฮะ เราจะปั้นขนาดเท่าเกือบเท่าลูกปิงปองนะครับ หลังจากนั้นก็เนี่ย บีบให้เข้ากันนะครับ แล้วก็ใช้มือทั้งสองข้างครับ คลึงให้เป็นก้อนกลมฮะ มันก็จะได้มันทิพย์ที่มีเนื้อเนียนละเอียดครับ เราสามารถเพิ่มสีสันได้มากขึ้นนะครับ โดยการนำมันสองสีเนี่ยฮะมาผสมกันนะคะอย่างละครึ่งครับ แล้วก็เนี่ยฮะปั้นรวมเข้าไปฮะ มันก็จะได้เป็นมันสองสีครับในเนื้อเดียวกัน ขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะนำมันทิพย์ที่ได้เนี่ยไปย่างไฟอ่อนๆกันนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ สีสวยมากเลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วฮะสำหรับมันทิพย์รวมรสนมสดนะครับ นี่สีสันน่าทานมากเลยฮะ ตอนแรกที่บอกว่าจะทำสี่สีใช่ไหมฮะตอนนี้มีแบบห้าหกสีฮะ มีแบบตัวที่เราเอามาฟิวชั่นสีกันด้วยนะครับ ตัว texture ของเนื้อมันทิพย์ฮะก็จะมีความเนียนละเอียดนะครับ เพราะว่าตอนที่เราบดเนี่ยก็บดละเอียดเยอะพอสมควรฮะแต่ถ้าใครชอบแบบเนื้อแบบร่วนๆหยาบๆนิดนึงเนี่ยก็ไม่ต้องบดละเอียดมากก็ได้นะครับ ถ้าใครชอบแบบสูตร original ฮะก็ใช้เม็ดข้าวโพดเนี่ยฮะแต่งบนหน้าเนื้อมันทิพย์ได้เลยนะฮะแต่กายชอบเป็นงามากกว่าฮะมันก็จะหอมๆมันๆนะครับ ถ้าเขียนภาษาจีนลงไปเนี่ยนึกว่าเป็นขนมเปี๊ยะนะครับเนี่ยเนื้อแบบเนียนมากเลยครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยฮะที่ติดตามเพจ dekcooking ของเรานะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าเรามาดูกันนะฮะว่ากายจะพาทำเมนูอะไรเมนูอาหารทำง่ายสไตล์เด็กหอนะครับ สามารถติดตามเมนูอื่นๆเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook dekcooking นะครับ หรือบนที่ YouTube dekcooking Channel ได้เลยครับ ช่วงนี้โควิดระบาดยังไงก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ แล้วพบกับกาย dekcooking ครัวอาหารทำง่ายสไตล์เด็กหอในครั้งหน้าได้อีกนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับ สวัสดีครับ